สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับคลิปนี้เนี่ยเพชรจะมาอัปเดตนะครับ การโตของเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างชมพูที่เพาะไว้ประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เพชรได้ลงคลิปไปเพื่อนๆแล้วก็เพชรบอกว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับให้ดูว่าเขาเนี่ยมีอัตราการงอกแล้วก็การโตมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสรุปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอัตราการงอกที่เราใช้วัสดุปลูกเป็นขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำแล้วเพียวๆเลย 100% นะครับอัตราการงอกถามว่าดีไหมอัตราการงอกดีครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเกือบทุกเมล็ดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องวงเล็บว่าเมล็ดของเขาเนี่ยต้องมีความสมบูรณ์ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเมล็ดของเขาเนี่ยไม่ลีบไม่ฝ่อเนี่ยนะครับเขาก็จะ ไม่มีลีบไม่ฝ่อไม่ขึ้นราอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเขาก็จะงอกนะครับโดยปกติของเขาแล้วก็โตเร็วครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยอายุแค่ 3 สัปดาห์เองนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เพาะเมล็ดนะครับทีนี้หลังจากที่เขาโตออกมาเป็นใบแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีอัตราการโตที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากครับเพื่อนๆนะครับมันจะช้าตรงที่เขาเนี่ยรอฟักตัวรอระยะนะครับฟักตัวแล้วก็งอกออกจากเมล็ดนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นเอาออกรับแสงแล้วนะเพื่อนๆนะครับให้เขาเนี่ยรับแสงประมาณแบบช่วงเช้าๆครับ 8-9 โมงนะครับอ่อนๆแต่ของเพชรเนี่ยจะมีสแลนกันไว้ด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะกังวลอะไรนะครับเกี่ยวกับปริมาณแสงที่เขาได้รับเรียกง่ายๆว่าถ้าเขาออกมาเป็นยอดเป็นใบแล้วเนี่ยก็ควรที่จะรับแสงไม่งั้นต้นเขาจะยืดครับแล้วก็จะเสียทรงเนาะนะครับก็มีบางส่วนที่ไม่งอกเนี่ยครับอันนี้เพื่อนๆนะครับบางส่วนที่ไม่งอกก็มีหรือว่าบางส่วนที่ไม่งอกแล้วก็ขึ้นราฟอไปอะไรอย่างเงี้ยเพชรก็ออกทิ้งแล้วนะครับมันมีบ้างแหละเพื่อนๆเป็นปกติครับถ้าเม็ดไหนไม่สมบูรณ์ลีบเดี๋ยวเขาก็โดนน้ำแล้วเขาก็จะขึ้นราหรือว่าการขนส่งมาแล้วมันร้อนเกินไปจนทำให้เมล็ดที่ส่งนะครับมาเนี่ยมันคือโดนความร้อนเยอะแล้วเขาก็จะไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพองน้ำมาเขาก็ไม่งอกครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่เพชรเชื่อนะว่าถ้าเมล็ดของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคือการันตีได้เลยว่าเมล็ดพวกนั้นน่ะคืองอกชัวร์แต่ส่วนมากที่มาแล้วมันขึ้นราบ้างอะไรบ้างไม่งอกบ้างเนี่ยเพชรว่า มาจากความไม่สมบูรณ์ของเมล็ดมากกว่านะครับอันนี้พูดจากประสบการณ์ที่เพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นมานะครับไม่ได้ว่าโชคชวนอะไรมากแต่คิดว่า ก็ปลูกมาเนี่ยพอที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาอัปเดตนะครับเมล็ดโชคเก้าชั้นที่เพาะไว้ให้เพื่อนๆดูก็มีหลายต้นนะเพื่อนๆอันนี้นะครับต้นมันสีแสงมันโดนแสงด้วยนะครับอันนี้น่าจะสวยนะที่เพชรชี้อยู่เนี่ยจริงๆแล้วต้นเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนะครับต้นนี้เพชรว่าสวยนะ เป็นด่างครับมีด่างบ้างมีเผือกบ้างก็เป็นปกติครับ เนี่ยอันนี้ก็ด่าง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆนะครับเนี่ย ด่างสวยมากนะครับเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆผันสีออกเป็นสีชมพูแต่บางต้นเนี่ยก็อาจจะออกมาชมพูเลยนะครับแต่ของเพชรเนี่ยยังไม่เห็นที เนี่ยอันนี้ด่างครับเนี่ยด่าง แล้วก็มีเผือกเยอะเหมือนกันเพื่อนๆอย่างเงี้ยต้นนี้เผือก เนี่ยนี่เผือก นะครับเผือกเยอะเหมือนกันนะ แต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะต้องรอสังเคราะห์แสงนิดนึงนะเพื่อนๆที่เราเห็นว่าเผือกเนี่ยบางทีเนี่ยแรกยอดอ่อนๆเนี่ยเขาก็อาจจะเผือกแต่เดี๋ยวสักพักนึงถ้าเขาได้รับสังเคราะห์แสงแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะเขียวก็ได้หรือด่างก็ได้แต่ถ้าเขาออกมาแล้วสังเคราะห์แสงแล้วปรากฏว่ายังไม่เขียวไม่ด่างนี้ก็อาจจะเป็นเผือกแล้วแหละนะครับเผือกเนี่ยส่วนมากจะฝ่อแล้วก็ตายครับถึงจะโตได้มาสักนิดนึงนะครับถ้าต้นเขาไม่เขียวแล้วก็อาจจะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเผือกแล้วก็ต้นยังลำต้นเขียวแล้วก็ เราอาจจะรอได้ครับเดี๋ยวเขาอาจจะแตกยอดใหม่ออกจากต้นเขียวก็กลายเป็นใบเขียวหรือใบด่างได้แต่ถ้าสมมุติว่าทั้งต้นทั้งใบเนี่ยด่างโทษทีครับทั้งต้นทั้งใบเนี่ยเผือกหมดเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่ส่วนมากจะตายครับของเพชรเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเนี่ยส่วนมากตายฝ่อตายหมดเลย โอเคครับเพื่อนๆนะครับก็ คิดว่าพอสมควรนะครับเป็นแค่คลิปอัปเดตเองนะครับดังนั้นก็ นะครับงอกเยอะงอกเยอะนะครับเพื่อนๆโอเคครับงั้นคลิปนี้เพชรขอไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด นะครับติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้กันและกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับในคราถัดไปสำหรับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ